สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เตง TANGY Channel นะคะ วันนี้นะคะ อ้อยก็จะพาทุกคนมาดูวิธีการทำปอเปี๊ยะทอดเองนั่นเองนะคะ ไปดูกันเลยนะคะ ว่าวิธีการทำเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าก่อนอื่น อ้อยเอามาให้ดูเป็น sample sample ก่อน อุ๊ย มีใบโหระพาติดมาด้วย อืม แต่ว่าก่อนที่จะไปชมกันนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe อ้อยก่อนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอต่อๆไปของอ้อยนะคะ ไปค่ะ ไปดูกันว่าอ้อยทำสปริงโรลยังไงนะคะ ไปดูกันเลยยะ วิธีการผัดสปริงโรลนะคะ ใส่อะไรเอ่ยสามเกลอนะคะ มีอะไรบ้างคือ
ใส่น้ำมันใส่สาม
รากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะ อันนี้พี่เดือนเขาจะผัดให้เรานะคะ พี่เดือนเป็นมือผัดเอ่อ ไส้สปริงโรลให้เรานะคะ
ให้มันหอม
หอมหรือยังคะ หอมยังคะ หอมยัง หอมแล้วค่ะ ใส่ผัก cabbage ลงไปค่ะ บ้านเราภาษาไทยว่าอะไรเหรอ
ผักเนี้ยเหรอ
เออ
หัวใจ
ผัดหัวใจบ้านเรา
ผักหัวใจ
ผัดหัวใจ ผัดไปค่ะ ผัดไป ต่อไปก็ใส่เอ่อแครอทลงไปนะคะ
ทำโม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 ไปก็อร่อยแล้วของ
ไหนบอกว่าไม่ทำโมะ
เออไม่โม้
ทำนี้
ทำโมโมเมเมไปก็อร่อย
ทำไปเรื่อยๆ ผักมันนุ่ม
แล้วก็ใส่เห็ดหูหนูแช่น้ำไว้นะคะ แล้วก็มาผัดต่อค่ะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ปรุงรสนะคะ ด้วยอะไรคะ เอ่อ ซีอิ๊ว นะคะ ใส่ซีอิ๊วเข้าไป น้ำตาลค่ะ น้ำตาล
ๆเกลือเกลือ
แล้วก็ใส่เกลือด้วยนะคะ
เข้มข้นหน่อย
เข้มข้นนิดนึง โนผงชูรส โนคนอนะจ๊ะ สปริงโรลนะคะ
ไป
แล้วก็สุดท้ายใส่วุ้นเส้นนะคะ
ใส่หมดเพราะว่ามันเยอะ
ใส่หมดปะ
ไม่หมดมัน เยอะ
เสร็จแล้วทุกอย่างก็จะยวบลงไปนะคะ ก็คือสุกแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็ตัก
ปลาก็ต้องกินสิชอบกินอ่ะไม่หรอก
พักไว้ให้เย็นแป๊บหนึ่งก่อนที่จะไปห่อเนาะเดี๋ยวห่อเลยมันก็จะแบบติดกันซะเปล่าๆเนาะ ขอบคุณพี่เดือนนะคะ <laughs> แต่ก่อนที่เราจะเริ่มห่อนะคะ เราก็ต้องมาแกะแป้งสปริงโรลให้แยกออกจากกันก่อนนะคะ เพื่อจะได้ง่ายต่อการห่อของพวกเราค่ะ เราก็รอให้ไส้ของปอเปี๊ยะเย็นลงแล้วนะคะ ตอนนี้ก็น้ำก็เริ่มเย็นแล้วนะคะ เรามาดูวิธีการห่อกันเลยค่ะว่าห่อยังไงนะคะ ง่ายๆค่ะ วิธีอ้อยนะคะ มาดูกันเลย ก่อนอื่นนะคะ เอาแป้งที่เราแกะแยกแผ่นไปเรียบร้อยนะคะ มาเลยค่ะ แล้วก็ใส่ไส้ลงไป พอประมาณสักหนึ่งคำอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ม้วนจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนนิดนึง แล้วก็ม้วนม้วนทบจากขวามาซ้าย แล้วก็ทบจากซ้ายไปขวานะคะ แล้วก็ม้วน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 ค่ะ นำแป้งเปียกที่เราเตรียมไว้มาทาตรงปลายนะคะ แล้วก็ม้วนไปค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วค่ะ แค่นี้เองค่ะ ง่ายนิดเดียวเองนะคะ เย้ เสร็จแล้วค่ะ เราไปทอดกินดีกว่านะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ ไปกันเลยค่ะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็มากินกันเลยนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ ตัดเป็นชิ้นเล็กๆพอคำนะคะ แล้วก็
จ้าเอ๋ยังไม่จบอีกเหรอ
เอาเข้าปากไปแล้วก็กินกับใบโหระพา
โอ้ยตายละตายละตายละจริงเหรอใครบอกให้กินกับใบโหระพา
กินด้วยกันไหมคะ อืม
พี่แอม
หนูชอบกินกับโหระพาค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอทำปอเปี๊ยะทอดหรือว่าสปริงโรลนั่นเองนะคะ ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะสำหรับการติดตามช่องนี้นะคะ อย่าลืมตามคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้อ้อยต้องไปแล้วค่ะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe อ้อยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ